สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกรอบในช่วงเวลา4 โมงเย็นค่ะ เข้าไปรำถวาย ศาล
ศาลหลักเมือง
อีปูหลักเมือง มหาสารคาม แล้วเราก็ไปกันที่วัดป่าวังน้ำเย็นบ่
ใช่พระอาจารย์สุยัน
แล้วก็ กลับมาที่ อีปูบือบ้านโนนสะแบงค่ะ เป็นประจำเป็นธรรมเนียมแบบนี้ทุกปีของหมอลำใจเกินร้อยสำหรับการ ไหว้ครูขอบครูในมื้อนั้นก็สิมีการไปรำถวายศาลอีปูหลักเมืองหลักบ้านพร้อมนะคะ วันนี้พิเศษเราไปวัดป่าวังน้ำเย็นด้วย
ปีแรกเลยเนาะ
สมาชิกของเราอยู่ไสล่ะ แต่งหน้าตั้งแต่บ่ายโมงคุณ
ห้องไป ครั้งแรกแล้วเนาะ
เจอกันรอบนี้
<laughs>
มีคิ้วมีขนตาแล้วก็มีปากนะครับ
เออมีปากแล้ว
ตาฉ่ำเวอร์
มีดั้งด้วย
ฉ่ำเวอร์ เฮ้ยมี glitter ด้วย
มี glitter ด้วย
เรา ก็สู้กันแบบยาวๆยังไหวอยู่
ดูกันแบบยาวๆแดด ไว้อยู่
วันนี้ไม่แดดแล้ว
วัดคิวงานวิ่ง วิ่งงานยิ่งกว่าว่าศิลปิน
เออ
นั่นแหละเนาะ
ตอนนี้กำลังทำเวลาค่ะ เดี๋ยวเราไปใส่ชุดกันอยู่ที่นู่นแล้วก็รำถวายกัน4 โมงเย็นนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ
ทุกคนเรามาถึงแล้ว แต่ว่า เราลืมเอาชุดลำมา ขอบคุณชุดจากพี่ทีนะคะ ช่วยชีวิต ที่แรกว่าจะกลับแล้วเตี๋ย ที่แรกพี่ทีว่าจะกลับแล้ว แต่ก็มาแวะ เราก็เลยไปเปิดดู
ใส่ถุงน่องมาอยู่นั่น
ถุงน่องมันติดอยู่ในรถอยู่ ทีนี้เราก็ไปเปิดถุงชุดเราจะใส่ชุดเนาะ เราเอามาแค่ครึ่งล่างครึ่งบนเราไม่ได้เอามา ก็เลยผมมีชุดใจพี่น้องเอ้ยวาสนามันยมอนก็เลยได้ใส่ชุดพี่ใส่แบบยัดเยียด ทุกคนมาพร้อมแล้ว ขอบคุณนะคะ คงจะมีแค่วันยพรที่ลืมชุด เพราะทุกคนก็ใส่ชุดเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ <laughs> แม่ มีความรู้สึกจังใดกับเหตุการณ์นี้
กูลึงแล้วสำหรับมึงนะ
คือ
อีหลี กูลึงแล้ว ตัวนี้แนมใส่ตัวนี้ปะ
ใช่แล้ว